สวชุดปัจจุบันหรือว่าสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยหมดวาระไปตั้งแต่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับทำให้คดีวัดบางคลานกลับมาที่เป็นที่พูดถึงอีกครั้งเพราะมีอีกหนึ่งผู้ต้องหาที่ยังไม่ได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหา
เป็นผู้จ้างวานด้วยค่ะ
สวกิตติศักดิ์ครับเพราะก่อนหน้านี้ใช้เอกสิทธิ์คุ้มครองความเป็นสวตอนนี้เอกสิทธิ์นั้นหมดไปแล้ว และที่สุดเจ้าตัวก็ยังไม่ไปตามหมายเรียกนะฮะคือเป็นกรณีนี้ครับคุณผู้ชมครับชายสวมชุดดำเกือบ 20 คนบุกยึดวัดบางคลานโพทะเลจังหวัดพิจิตรแล้วก็ทำร้ายพระสงฆ์คนงานวัดและไวยาวัจกรเหตุเกิดเนี่ย 6 เมษายนปีที่แล้วแล้วตอนนั้นบิ๊กโจ๊กก็ลงพื้นที่ไปจับกุมชายชุดดำมาได้กว่า 20 ราย แต่ขาดผู้จ้างวาน ล่าสุดเนี่ยพันตำรวจโทประภาสอินผารองผู้กำกับโรงพักโพทะเลจังหวัดพิจิตรเปิดเผยนะครับว่าคดีนี้เนี่ยผู้ต้องหามี 23 คนผู้จ้างวานเนี่ยมี 3 คนส่งฟ้องไปแล้วทั้งหมด 21 เหลือผู้จ้างวาน 2 เอาง่ายๆก็คือขาดท่านสวกิตติศักดิ์รัตนวราหะสวตัวตึงที่เราพูดถึงและคุณดุสิตคำศิลาซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านตำบลบึงนาราง ตำรวจไม่สามารถส่งฟ้องสวกิตติศักดิ์ได้เนื่องจากอย่างที่บอกใช้เอกสิทธิ์ความเป็นสวคุ้มครองต่อเนื่อง เอกสิทธิ์นั้นได้หมดลงแล้ว ล่าสุดตำรวจออกหมายเรียกคุณกิตติศักดิ์ คือคุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่าคุณกิตติศักดิ์ไม่มาตามนัดนะฮะ หมายเรียกเนี่ยจะส่งฟ้องอัยการครั้งที่ 1 คือวันนี้ 13 พฤษภาคม แต่เจ้าตัวไม่มา อ้างว่าติดธุระที่กรุงเทพขอเลื่อนไปก่อน คือคนที่มาบอกตำรวจเนี่ยคือนายดุสิตผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านคือตอนนี้มันเหลือ 2วันนี้ดุสิตมาแล้วมาบอกตำรวจว่าอ๋อคุณกิตติศักดิ์มาไม่ได้นะติดธุระ
ค่ะ
มาไม่ได้จริงๆกลายเป็นผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนมาบอกแทน ทีนี้ตำรวจบอกอย่างนี้ครับเมื่อออกหมายเรียกคุณกิตติศักดิ์ ซึ่งตอนนี้ไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองแล้วครั้งที่ 1ไม่มา ครั้งที่ 2ก็จะเป็นการออกหมายเรียกและก็จะเป็นไปตามกฎหมายเลยนั่นก็คือถ้าครั้งที่ 3ยังไม่มาก็จะออกหมายจับตามขั้นตอนต่อไป มีรายงานว่า 23 พฤษภาคมนี้ คุณกิตติศักดิ์หรือว่าสวกิตติศักดิ์จะต้องมาขึ้นศาลจังหวัดพิจิตรอีกคดีหนึ่งนะครับคือคดีบุกรุกวัดบางคลานเมื่อหลายปีที่ผ่านมาสมัยตอนนั้นน่าจะเป็นตอนที่เป็นสนช. ก่อนจะมาเป็นสวอันนั้นจะเป็นอีกคดีคือก็ต้องติดตามคดีนั้น 23 พฤษภา